หก สมาธิมูลกะโคจรสูตรว่าด้วยโคจรในสมาธิอันเป็นมูล หกร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ได้ฌานสี่จำพวกนี้ บุคคลผู้ได้ฌานสี่จำพวกไหนบ้าง คือหนึ่ง บุคคลผู้ได้ฌานบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ แต่ไม่ฉลาดในโคจรในสมาธิ สอง บุคคลผู้ได้ฌานบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฉลาดในโคจรในสมาธิ แต่ไม่ฉลาดในเรื่องตั้งจิตมั่นในสมาธิ สาม บุคคลผู้ได้ฌานบางคนในโลกนี้ ผู้ไม่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ และไม่ฉลาดในโคจรในสมาธิ สี่ บุคคลผู้ได้ฌานบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ และฉลาดในโคจรในสมาธิ ในบุคคลสี่จำพวกนั้น บุคคลผู้ได้ฌานที่ฉลาดในการตั้งจิตมั่นในสมาธิ และฉลาดในโคจรในสมาธิ เป็นผู้เลิศประเสริฐเป็นประธานสูงสุด และยิ่งใหญ่ที่สุด ภิกษุทั้งหลาย นมสดจากแม่โค และยิ่งใหญ่ที่สุด สมาธิมูลกะโคจรสูตรที่หกจบ